ไม่มีอะไรใครรู้อนาคตได้ครับ
เนี่ยพอเป็น late game ครับจะเห็นว่าบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตได้เปรียบกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ใช่เขาอย่างที่เราวิเคราะห์กันตอนแรกนะว่าเขาทำ wave ง่ายมากนะครับแล้วไวด้วยนะแต่ละตัวได้แบบมี mobility แล้วก็แบบเคลื่อนย้ายไปทำนู่นทำนี่ได้ไวนะครับกับการเบคอนดีเนี่ยจะต้องมาเล่น4เล่น5ทำให้เขาเสียเวลาเสียเงินเยอะขึ้นด้วยนะเพราะเขาต้องเล่นชนะ fight 5ครับผม
เนี่ยได้ข้อมูลก่อนแล้วครับบุรีรัมย์พอโอไฟครับไปเช็คเสร็จปุ๊บข้างล่างเห็น2ปุ๊บข้างบนเนี่ยอย่างมากก็3แล้วเขามี4บวกลบคูณหารปุ๊บเราได้เปรียบใส่เลย
เนี่ยเสียแล้วครับ นี่ เนี่ยเดี๋ยวคุณรอลาวิลอีกรอบนึงคุณก็กรี๊ดอีกรอบนะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ผมรออยู่เนี่ย
ได้เดี๋ยวผมรอทีมงานครับช่
ผมว่าเนี่ยผมดูอยู่เขาแชทเขาชอบกัน เขาบอกว่ารอพี่วินซี่กรี๊ดอีกค่ะ
วยจับตอนที่ฟินิกซ์กำลังบินนะเดี๋ยวผมจะกรี๊ดจนกว่ามันจะโดนใครสักคนน่ะ
โอ้ตอนนี้ผมบอกเลยว่า team fight เดือดมากฮะ หมายถึงตอนนี้นะ
ครับผม
team fight เดือดมากฮะ
team fight เด็ดมากครับ นี่
team fight ในแชท
เอาโอเคครับผมเห็นเขาเงียบๆผมก็ไม่จะส่งกลับไปหรือเปล่าหรือเขาแค่พูดลอยๆ
โอ้ team fight ไม่พักเลยตอนนี้โอ้แอดมินบอกเหนื่อยวันนี้เหนื่อยแอดมินเหนื่อยฮะ สู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมกันด้วยนะ นี่ด่ากันไม่ว่าเชียร์ด้วยขอบคุณครับนี่
ครับผม นะฮะ ลองคิดว่าตัวเองอยู่ในจอนะครับ และโดนด่าแบบนี้เรื่อยฮะ
นี่ทำไมฮะ
ผมว่าต้องมีรู้สึกกันบ้างแหละ
รู้สึกว่า
ทำเพื่อ
<laughs> ผมนึกว่าคุณจะมาเวฉีก เอามาดูในเกมกันต่อครับพี่ซี่มา นี่
เดือน300ครับ 81
ใช่ โดนป้อมยิงแบบรถถังยิงเป๊ะหนึ่งก็แตกแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ฮะ ทางฝั่งเบคอนดีเนี่ยต้องวัดไฟหน้าแล้วนะครับไฟหน้าผมว่าถ้าแพ้นี่น่าจะยาวแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไปครั้งหน้านะไปหน้าป้อมนี่แหละ
หน้าป้อมนี่แหละครับจะเป็นจุดวัดเลยนะเพราะจริงไฟห้าทางเบคอนดีมเก่งก็จริงแต่ปัญหาของเขาคือเรื่องเงินกับเวลนะครับ
เงินกับเวลไม่ว่าครับและพลังในการที่จะไปเกี่ยวฝั่งตรงข้ามปีแค่น้องตีตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
ใช่เรียกไฟก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้จะเข้าไปฟรีๆมันไม่ได้แล้วนะฝั่งนู้นเขาแรงแล้วนะ
คือถ้าจะเข้าน้องตีต้องเข้าไปพร้อมกับอุมิวอลและตัวไฮยาเตะต้องฟรีมากๆกับเวเรส
เออ
และอิกกี้ตอนนี้โอ้โห นั่นแหละครับ โอกาสมันเปิดฮะ
ใช่ฮะโอกาสมันมา
เราต้องตีให้ระเบิด
นี่ฮะ
นี่และคนมาหนีตะเลิด และพยายามจะยืนแข็งไว้ครับน้องตี
นะมาครับบุกต่อครับตรงนี้ครับเวฟมังกรกำลังเข้ามาครับพี่ซี่ครับข้างบนนะสุดท้ายแล้วฮะ
เดรกมอนเดสเตอร์นะครับ ดันเข้ามาจากด้านบนครับ
ใช่ครับ ดันมาแล้วครับตรงนี้ฮะเดือดจัดๆครับผมแต่ว่าทางฝั่งบุรีรัมย์ดูไม่รีบนะครับแล้วก็ค่อยเล่นครับ เพราะตอนนี้เหมือนเขาพยายามจะตัดเรื่องการเงินแล้วก็น่าจะรอมังกร15นะครับนี่ฮะมังกร15มาแล้ว
เอาละผมว่าจังหวะนี้ทีมฟ็อกเอ็นต้องยิงเช็คขึ้นมา รอเลย รอเลย
รอเลยมาครับมาครับอะไรวะนะรับ 5
ครับเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วโอ้โหแล้ว โดนดักหนักโอ้ไฟเรียบร้อยตายไปก่อน46วิครับแต่ได้มังกรมาฮะจังหวะนี้ เดะไปแล้วครับแอร์ไปโดนครับแต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่
นะครับนี่มันคือการบูชายันโอเวอร์ไฟเพื่อได้เรียกมังกรหรือเปล่าฮะ
โอ้โหโอ้ไฟครับรับทุกสิ่งอย่างแล้วไม่ได้แม้แต่จะกระโดดครับ
ได้ครับ นะเมื่อกี้คุณแอร์ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันครับไม่คิดว่าเขาจะยิงตอนแรกคิดว่าเขาจะถอยอย่างเดียวละ
ไม่ทัน
เพราะมันเสียเปรียบเลยไงเสียไปหนึ่งคนแล้วยังไงก็ถอยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปสู้ต่อฮะ
แต่เมื่อกี้โอไฟบอกเพื่อนหนีไปไม่ต้องหันมามองได้มังกรแล้วโอเคครับ เพราะ35วินาทีมันก็ ไอ้นี่ยังไม่ขึ้นเลย Dark 42นะครับมีเวลาไปเล่น Dark อีกนะครับ
ใช่แล้วต้องเสียเวลากลับไปดันขวาด้วยครับเบคอนดรีม
ใช่ใช่ นะครับตอนนี้ก็ถือว่ากดดันกันไปครับผมสำหรับทางด้านตัวของเบคอนดีแต่เบคอนดีผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ มันยังมีความหวังอยู่
ครับ
นะครับในการเล่น fight แต่ประเด็นคือ draft comp ของเขาที่ออกแบบมาเนี่ยมัน commit หรือว่ามันจูงไปที่ fight 5ซะเยอะนะครับแล้วพอมันเป็น fight 5ซะเยอะเนี่ยในกับการฝั่งตรงข้ามที่มันเป็นลักษณะของการทำ damage แบบ DPS เลยเนาะนะครับต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับ มันเลยกลายเป็นว่า ถ้าเราพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะลำบากนะครับสำหรับเบคอนดีมนะครับ แต่มันไม่มีใครรู้อนาคตเพราะว่าถ้าอนาคตที่รู้ได้
ครับผม
เราต้องเป็นหมอดู
เออผมคุณพูดเรื่องนี้พอดีเลยผมกำลังจะบอกว่าแบบไม่รู้ว่ามีใครเคยเป็นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
ทำไมครับ ทำไมฮะ
เหมือนแบบมีเคยแบบฝันปุ๊บเนี่ยแล้วมันมาเอ้ยมันภาพเหมือนในความฝันเลย
เฮ้ย
เออ
ยังไง
ผมเป็นบ่อยนะแต่แบบ
ครับนานอันนี้เป็นมุดครับว่าไงครับ
แต่ ฮะ แต่ไม่รู้ว่าแบบ ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันแค่แวบๆเออแต่ผมแบบ
ครับคุณวินซี่ครับ ครับ
ภาพเนี้ยเหมือนมากเลยตอนผมพากย์อยู่แล้วแบบมีทีม 2B อ่ะแต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าทีมอะไรเออแต่เป็นภาพเป็นแบบนี้แหละ
ครับ ผมว่าคุณพากเกมเยอะแล้วล่ะ <laughs> คุณพากเกมเยอะแล้วแหละวินซี่คุณต้องพัก
เหรอแต่มันเหมือนมากเลยนะ อืม
โอ้แต่พักที่ดีคือโรงพักเท่านั้นครับคุณครับ
โอ้โหไม่ดีผมไม่ไปอะ
<laughs>
<laughs> ไม่มีเรื่องดีเลยในนั้นอะ
ครับผม นะมาดูต่อฮะ ยังมีความหวังนะยังลุยกันไปต่อครับบ้านยังไม่เบิดบ้านยังไม่ระเบิดก็ลุยกันต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ เชียร์กันอย่าให้หยุดอย่าให้ผ่อนครับผม
ครับผม นะฮะซื้อสดไว้ครับไม่ต้องผ่อนนะ
ใช่ครับจะไม่ต้องโดนดอก
อืม
แต่ประเด็นคือตอนนี้คืออุ้ย
อ้าวไปโดนครับแบบสั้นๆกระโดดตามทันทีนายโดดเราโดดครับและน้องตีเดินข้างหลังครับพยายามจะหาตัวครับหาทางครับแต่ว่าตัวดีฟเอ็นเข้ามาน้องตีเกี่ยวได้สวย damage ข้างหลังมีเพียงพอไหมแต่อีกกี้ลงไปนอนแล้วครับโอ้และดีฟเอ็นครับโดนเก็บครับจากการโถมของเบคอนดรีมโอไฟเพิ่งจะมาเกิดกลับมาเมื่อกี้ครับแต่โอตัวของเฟิร์สวันไปเกี่ยวใส่น้องตีไม่โดนแต่ข้างหน้าเกี่ยวกับตัวครับได้
โอ้โห เฮ้ยสวยอยู่เนี่ย เฮ้ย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  วิ่ง
ป๊อกไปโอมิวอบอกว่าโอเวอร์ไฟพอก่อนนี่น้องเองโอ้และโอไฟบอกว่าไม่ใช่ผมนะที่ไม่พอดีฟเอ็นยิงยับยับเลย
โอ้ ใช่ครับตอนนี้เหลือ 3-2 นะครับบุรีรัมย์จะยังไงต่อครับจะตัดป่าหรือว่าจะลองเล่นบุกดูครับตอนนี้เหลือเป็นมีน่ากับฮายาเตะลองเล่นดูครับอาจจะได้ครับ
เอาแล้วครับน้องตีครับไม่มี flicker ในการเปิดแน่นอน Dark Dominion เพิ่งจะโหลดเสร็จกลับมาครับโอไฟเป็นคนรับหน้าครับและเฟิร์สวันก็กระโดดเข้าไปกลางวงครับและโดนครับ Dark Dominion ไปหนึ่งคนเท่านั้นและเกี่ยวหัวน้องตีออกมาครับสำหรับเฟิร์สวันและแน่นอนแล้วฮะโอ้โหกำลังจะเกิดอีกรอบและตายอีกรอบครับตัวแนสซี่และยิงสิ่งก่อสร้างทันทีครับคีปเคิร์ฟไม่รอแต่เหมือนจะไม่ไหวและฝั่งตรงข้ามเขาเกิดกลับมาอิกกี้ฮะ
โอ้ ย เวฟหมด ใช่ครับ wave หมดครับผมดันต่ออีกไม่ได้ครับเมื่อกี้นี่ไม่ควรฝืนแต่ถูกแล้วนะครับเขากลับมาเก็บ object ก่อนนะครับแล้วก็ set wave เล่นกันใหม่นะครับเมื่อกี้ผมว่าเบคอนดีมทำได้ดีมากในจังหวะ fight เมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าประเด็นคือทำได้ออกไม่ได้ครับผม นะทำให้มีความเสียหายกลับไปเกี่ยวบ้างแต่สู้ได้ดีครับสู้ได้ดีในลักษณะของการเงินที่น้อยกว่านะครับเรื่องเรื่องที่น้อยกว่า
หลังมันชนฝานะครับอ้าวแล้วป๊อกป๊อกครับเข้าไปเช็ค red buff ตัวเองเห็นหนึ่งคนนึกว่าข้างหลังยังไม่มา
มาแล้ว
แล้วโดนไปโอ้แต่ว่าได้ตัวหนาฮะ
ใช่ครับตัวที่ดีคือตัวที่บางนะ
เฮ้ยแล้วกระโดดเข้าไปหาเหตุผลอ๋อกระโดดไปปิดป้อม
ปิดป้อม
แม่เจ้าเผื่อมีใครรอกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นการเปิดแบบเขาเรียกว่าไงอลังการงานสร้างฮะแบบหนังไมเคิลเบย์
เฮ้ย เปิดแบบยิ่งใหญ่ไว้ก่อน
แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน
โอ้โหนี่ใช่จำได้ดิครับโอ้โหและนี่ครับเข้ามาดึงใส่ตัวที่เปิดไปแล้วแต่มัน
จำได้ไหมเนี่ย
skill ไปแล้วนะข้างหลังดูดีฟ็อกเอ็นคุณดูดีฟ็อกเอ็นครับยิงครับตนยิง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 ไม่หยุดเลยครับโอ้โหยิงยังยิงอย่างต่อเนื่องครับยิงไปครับข้างหน้าก็ปั่นไปโอ้และดูครับยิงจนจบครับยังไม่มีใครตายสำหรับฝั่งของบุรีรัมย์และเก็บไปถึง4ตัวเหลือเพียงแค่วุฒิพัฒน์คนเดียวเคเซครั้บมุงหน้ามุงตาครับจะเอาไม้เบสบอลปาใส่เขาฮะโอ้แต่ว่าคีปมาเข้าด้านบนครับและตีใส่สิ่งก่อสร้างทางสุดท้ายไปครับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตกำลังจะเดินผ่านเข้าสู่รอบถัดไปตอนนี้เบคอนดรีมเหลือเพียงแค่วุฒิพัฒน์และเขาไม่ปล่อยให้รอดครับในบ้านของเขาเอง
เอาดูตายมันน่ะตัวแข็ง เอ๊ โอ เวฟเวฟ
โอ้ตีไปครับเวฟเวฟเวฟไม่มีเวฟไม่มีครับแต่ว่าตีต่อตีต่อเรียบร้อยครับ
เวฟเวฟเวฟ เวฟ
3-0 โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและส่งเบคอนดรีมลงสายล่างฮะ
ไอ้หนุ่ม
ครับ
เขายังไม่ตกรอบ อย่าเพิ่งรีบแช่งใจเย็นๆนะครับยังมีอีกรอบนึงนะ
ใช่เราย้ำไปแล้วนะว่าเมื่อกี้ส่งลงสายล่างยังไม่ได้ไปไหน
<laughs> ยังไม่ได้ตกรอบนะ นะครับอย่าเพิ่งเสียใจกันไปนะสำหรับแฟนๆเบคอนดรีมนะครับยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับในการเล่นแต่ทีนี้ฮะ ในเกมนี้ผมว่าทางฝั่งของเบคอนดรีมเองเนี่ย draft ไม่ได้แย่แต่มันหมายมุ่งไปที่ teamfight 5ซะเยอะ เยอะแบบเยอะมากเลยเหมือนที่เราวิเคราะห์ตอนแรกว่าเฮ้ยบุรีรัมย์อ่ะเขา draft มาในเชิงแบบการคุม map คุม wave ที่ง่ายกว่านะครับแล้วก็ไวกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งเบคอนดรีมไม่ได้ draft แย่ไปกว่ากันแต่เล่นกันคนละจุดหมายจุดหมายที่ว่าเนี่ยกว่าจะถึงไอ้จุดที่เล่น teamfight ได้เนี่ยเลนมันต้องพังให้น้อยกว่าหรือว่ามันไม่ระเบิดเลนจนเกินไปนะครับแต่สิ่งที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำเนี่ยทำให้เกมมันนิ่งคือเบคอนดรีมก็ไม่ได้นำอะไรแต่ว่าไอช็อตพลาดด้านบนนั่นคือช็อตที่ร้ายแรงที่สุดของเกมนี้นะคือช็อตที่เวเลสกับซีเดียลลงไปตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
อันนั้นคือแรงที่สุดเลยครับ
นั่นแหละฮะโอ้โห อัญเชิญมาผิดที่ผิดทางไปหน่อยครับ
แล้วด้านบน fight สุดท้ายนี่คือแบบโอ้โหดีฟ็อกได้ยิงแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ยิงแบบไม่ต้องกรี๊ดอ่ะยิงสบายๆแม้ว่าจะมีตัวเข้ามาก็จริงแต่ว่า damage มันไม่ได้เข้ามามากจนทำให้เขาลงไปนอน
ใช่ นะครับแล้ว fight สุดท้ายคุณก็ไม่เห็นกรี๊ดเลยอุตส่าห์แบบ
ไม่ทัน
อ๋อ
ตอนที่ระหว่างที่ดีฟ็อกเอ็นยิงนะตอนเพื่อนข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเคสเอนูนูโอไฟเนี่ยกำลังกรี๊ดกับน้องตีอยู่
อ๋อโอ้
บอกดีฟเอ็นหยุดยิงดีมันปั่นไม่หยุดเลย
โอ้
ช่วยหยุดยิงแป๊บนึงเดี๋ยวบอกไม่ได้พี่
อะ มันหยุดไม่ได้แล้วพี่
มันหยุดไม่ได้พี่ มันต้องยิงแล้วผมเลือก target ยิงไม่ได้ผมยิงแบบ split
splash
spread
ยิงอ่ะ splash โอเค 3-0 นะครับในรอบซีรีส์นี้เราเห็นอะไรนะครับผมเห็นอย่างแรกเลยคือศักยภาพของเบคอนดรีม
ครับผม
นะครับอย่างแรกเลย คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องยก